นะว่าอย่างนี้ ยุสนาม
ไปทิศพกไปที่บ้าน
เพราะนั้น เฮ้ย เพราะฉะนั้น assist เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องสนาม สนามถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยดูพื้นที่เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม แต่คนดูถ้าคนหลงเหลี่ยมเนี่ยเหมือนสนามมันหลอกมันเอียง เห็นปะ ถูกปะ มันก็จะดูเอียงเวลาเล่นเนี่ยเราอยู่เงี้ย
เออมัน
เส้นมันอยู่เงี้ยจริงๆอะลายมันไปเงี้ยแต่เรายืนอย่างเงี้ยเราเหมือนโดนหลอกไง ถูกป่ะ สนามมันไม่ได้สนามจริงๆมันสี่เหลี่ยมแต่ว่าพื้นที่มันหลอกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย บิดบิด ถูกไหม ถึงเวลาปุ๊บเนี่ย เราอยู่เงี้ย ก็มาปล่อยอย่างเงี้ย จะผ่าน สนามเนี่ย ของอันเนี้ยมันเท จะเห็นไหมมันจะโค้งค่อยโค้งเข้าโค้งเข้า เปลี่ยนกันเยอะเลยแต่ถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยลายปกติจะไม่ได้แล้ว
ใช่ครับถ้าไปไลน์ไหนอีกไกลเลย
เพราะว่าสนาม